มะนาวจ๋าเป็นไงบ้างสำหรับวันนี้
ดีมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ารอบแต่วันนี้ทำได้แล้วนะคะ เย้
เออกำลังใจมาจากไหน
จากแฟนคลับเลยค่ะ มันมีช่วงหนึ่งที่หนูดูอ่อมดูแผ่วดูเหมือนแบบว่า ไม่เอาอะไรแล้ว ก็ตอนนั้นป่วยค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงบาดเจ็บ
อ่า
เพราะว่าวูบค่ะ
พี่ถามถึงดราม่านิดนึง มันเหมือนว่าดราม่ามันมีส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เราอ่อม มันเกิดอะไรขึ้นกับดราม่าตรงนี้
ดราม่าตรงนั้นเหรอคะ ตอนนั้นมีประเด็นเกี่ยวกับว่าเรื่องดอยแม่สลองค่ะ
เออ
บอสถามว่าทำได้ไหม บอสถามว่าทำงานตรงนี้รายได้ดีไหม ให้ตอบว่าดีหรือไม่ดี
อ่า อ่า
ซึ่งแบบที่ทุกคนเห็นในข่าวอะค่ะ หนูก็บอกไปว่าหนูพยายามตอบให้เป็นกลางที่สุด เพราะหนูก็บอกว่าเออหนูแต่งหน้าเอง หนูทำผมเอง เสื้อผ้าซื้อเอง
อืม
แล้วก็ คือใส่เสื้อผ้าซ้ำแฟนคลับก็ว่าอีก
อ่า
สำหรับหนูเขาไม่คุ้มจากฐานเท่านั้นค่ะ ซึ่งหนูก็สัมภาษณ์ที่อื่นแล้ว แต่ไม่มีใครตัดลงเลย ซึ่งหนูบอกว่าดอยแม่สลองเป็นที่ที่ให้โอกาสหนูทำให้หนูเติบโตทำให้หนูมีฐานแฟนคลับ ซึ่งหนูอะยืนยันเลยว่าหนูพูดว่ามีโอกาสหนูกลับไปทำแน่นอนค่ะ เพราะหนูไม่อยากทิ้งฐานแฟนคลับตรงนี้ ซึ่งหนูไม่ได้เพิ่งมาพูดวันนี้นะคะ แต่หนูอะพูดก่อนที่จะมีประเด็นตรงนั้นแล้วค่ะ
เออเพราะหลังจากเกิดดราม่าทางทีมดอยแม่สลองเองอ่ะ เราได้มีการพูดคุยกับเขาไหม
ได้คุย ปรึกษากันไหมลูก
มีเคืองใจกันนิดหน่อยค่ะ
เออ
ค่ะ แต่หนูก็ทักไปขอโทษเขาว่า จริง ๆ แล้วอะเจตนามันไม่ใช่แบบนั้น
เออ
แต่หนูอะก็พยายามตอบให้มันเป็นกลางที่สุด เพราะว่าถ้าเราตอบไปเลยว่าดีมากเลย ประเด็นก็จะมาที่ว่าดีแล้วมาประกวดทำไม
อ่า
กับไม่ดีเลย ก็จะอยู่ที่ว่าแล้วทำไมไม่ออกตั้งแต่แรก
อ่า
ซึ่งหนูพยายามให้มันเป็นกลางมากที่สุด แต่ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำให้แฟนคลับดอยแม่สลองเคืองใจหรือว่าไม่พอใจในตัวหนู แต่ว่า หนูเคยบอกไปแล้วค่ะว่าดอยแม่สลองเป็นที่ที่ให้โอกาสหนู หนูอยากกลับไปทำแน่นอน หนูไม่มีวันลืมคนที่ให้บุญคุณหนูค่ะ
มันมีคอมเมนต์ไหนที่แบบทำให้เราแบบ
เออ
เสียใจมากที่สุด
feel แบบลืมกำพืชตัวเองแล้วหรอ มึงลืมแล้วหรือไงว่ามึงเกิดจากตรงไหน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้ลืมค่ะ
เรานอยไหมกับการที่แบบเขาตัดคลิปไปบางส่วนอ่ะ แล้วเหมือนไปตั้งเป็นประเด็นอ่ะ
ทำให้คนเข้าใจผิด
เออ
ใช่ค่ะ การที่ตัดคลิปไปบางส่วนตรงนั้นอ่ะ มันทำให้ภาพลักษณ์ของหนูเสียไปเลย แล้วคนก็เข้าใจผิดค่ะ ซึ่งหนูก็ดาว จากตรงนั้นค่อนข้างมากทำให้หนูแบบช่วงนั้นไม่เอาอะไรเลย แล้วก็ บวกกับป่วยด้วยค่ะ
มันคือมันรุนแรงจนทำให้เราแบบ จิตตกเออดิ่งไม่
ใช่ค่ะ ที่ทำให้หนูรู้สึกเสียใจที่สุดคือ CEO ของดอยแม่สลองเขามาเห็นคลิปนั้น
คลิป
แล้วเขาก็บอกว่า ไปเม้นค่ะว่าแบบเราไม่โอเค หนูก็เลยขอโทษค่ะ
พี่ถามนิดนึงสมมุติถ้าณวันนี้ผลมันออกมาแล้ว เราจะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่เรามีโอกาสที่จะได้กลับไปร่วมงานกับดอยแม่สลองไหม
กับร่วมงานกับทีมไหม
หนูก็ได้คุยกับเขามาก่อนแล้วนะคะ บอกว่าหนูอยากกลับไปทำถึงแม้ว่าหนูจะไม่ได้กลับไปประจำแต่หนูขอไปเป็นฟรีแลนซ์อาทิตย์ละครั้งก็ได้ เพราะหนูไม่อยากทิ้งฐานแฟนคลับตรงนี้ เพราะส่วนใหญ่ฐานแฟนคลับของหนูมาจาก ละครสั้นนางงามจะมีน้อยมาก ซึ่งหนูอยากประคองเขาไปนานๆอยากให้เขาเห็นหนู อยากให้เขารู้จักหนูอะค่ะ
แต่นี้คือเราได้มีการเคลียร์ใจกันแล้วถูกไหม
หนูก็คุยกับCEO แล้วนะคะ เขาก็บอกว่า โอเคไม่เป็นไรอย่าทำอีกค่ะ ก็หวังว่าเขายังจะเอ็นดูเราเหมือนเดิม แล้วก็ยังรักเราเหมือนเดิมค่ะ
แล้วอย่างแบบกฎชเบลอย่างเงี้ยหรือแบบพระเอกคนอื่นเราได้มีการคุยกันไหม
อ๋อหนูคุยกันตลอดค่ะพี่ๆก็ให้กำลังใจแบบที่หนูบอกว่า คนที่อยู่กับหนูมานานจะรู้จักนิสัยหนู แต่คนที่อาจจะคอมเมนต์เขาอาจจะเลื่อนผ่านๆไป แล้วเขาไม่ได้รู้จักนิสัยจริง ๆ คนเราก็ตัดสินคนจากเพียงแค่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งพี่ๆก็คอย support กำลังใจแล้วก็ความรู้สึกค่ะ
มันมีผลกับการประกวดไหมตอนเนี้ย
หลายคนมองว่า
อะไรนะคะ
มันกลายเป็นเรื่องพวกเนี้ยมันมีผลกับเราเวลาประกวดไหมมันแบบ เหมือนมาแบบบั่นทอนเหมือนมาแบบ
มีผลค่ะ มีผลต่อหัวใจค่อนข้างมาก เพราะว่า หนูนับไปช่วง2-3วันที่ผ่านมาคือหนูแบบ หน้าอยู่อย่างเงี้ย หนูไม่ joy หนูไม่ได้มีความสุขสุดๆ แบบที่หนูเคยเป็นมาถ้า
ความสุขของหนูมันหายไป
ใช่ค่ะ มันทำให้หนูคิดมาก มันทำให้หนูจิตตกว่า หนูทำอะไรผิด หนูต้องทำยังไง หนูจะแก้ไขยังไงได้บ้าง หนูไม่อยากให้ทุกคนตัดสินหนูจากตรงนั้น คืออย่างพี่ๆตั้งกล้องสัมภาษณ์หนูตรงนี้ใช่ไหมคะ หนูก็เคยสัมภาษณ์แล้วว่าหนูอยากกลับไปทำแน่นอน แต่ มันเกิดประเด็นนี้ขึ้นมา มันทำให้หนูเครียดค่ะ
มีร้องไห้ไหมลูกมีร้องไห้มีแบบเศร้าไหมอะไรอย่างเงี้ย
ร้องไห้ค่ะ กั้นไม่ไหว แค่รู้สึกว่าแบบ เรามาตรงเนี้ยหนูก็อยากเติบโต แต่หนูก็ไม่ได้อยากทิ้ง ใครไว้ข้างหลังค่ะ หนูไม่ได้ลืมกำพืชอะไรเลย หนูยังจดจำทุกคนที่มีบุญคุณในชีวิตของหนู มีส่วนร่วมในชีวิตไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ซึ่ง ร้องไห้ค่ะ เสียใจ เสียใจที่คนตัดสินกันเพียงแค่นั้นค่ะ
ตอนนี้ยังร้องอยู่ไหมดีขึ้นหรือยัง
พยายามฮิวใจขึ้นมาแล้วค่ะ คิดว่าถ้าหนูเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะหนูอาจจะหลุด top 5ได้ ก็เลยคิดว่า รีบกระตือรือร้นพาตัวเองวิ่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 งตามไม่ทันค่ะ เพราะว่ายิ่งหนูอ่อมหนูจะทำอะไรออกมาได้ไม่ดี
อันนี้สำหรับตัวเราเองเรายังวางแผนว่าเราจะเข้า top 5ถูกไหมเป้าหมายเรา
ใช่ค่ะสำหรับหนูเป้าหมายคือยังอยากเข้า top 5 นะคะ แล้วก็ยังอยากเป็นนักแสดงนะคะ นางงามที่เป็นนักแสดงได้
มีอะไรอยากจะฝากบอก แฟนคลับ
หรือว่าคนที่ตัดคลิปไปบางส่วนไหมว่าแบบ
สลองอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ก่อนอื่นเลยนะคะ หนูก็ขอโทษแฟนคลับดอยแม่สลอง แล้วก็ขอโทษทุกคนที่ มองหนูไม่ดีหรือว่ารู้สึกกับหนูไม่ดีไปแล้ว ซึ่งหนูอยากให้คลิปนี้นะคะ บอกทุกคนว่า เจตนาของหนูไม่ใช่แบบนั้น คือคนตัดคลิปเขาอยากขยี้แค่ตรงนั้น แล้วทุกคนก็ตัดสินหนูจากตรงนั้น หนูอยากให้ทุกคนลองรู้จักหนูจริง ๆ ดูนะคะ ไม่อยากให้ตัดสินกันแค่นั้นค่ะ ก็ติดตามหนูไปนานๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค